กราบสวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับผมแบงค์นายช่างเลือกครับสำหรับในวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวเป็นหัวแร้งหรือว่าบัดกรีขนาด 200 วัตต์ให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันครับซึ่งจริงๆแล้วนะครับผมไม่ได้ตั้งใจมาทำเป็นคลิปวิดีโอเลยครับแต่ว่าก่อนที่ผมจะซื้อเจ้าตัวนี้นะครับผมพยายามหาข้อมูลครับดูจากคนที่เขารีวิวนะครับแต่ผมก็ไม่เห็นว่ามีใครเคยรีวิวไว้เลยครับผมก็เลยคิดว่าไหนๆผมก็ซื้อมาแล้วนะครับเอามาทำเป็นคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆได้รับชมกันด้วยครับเผื่อว่าเพื่อนๆจะนำข้อมูลตรงนี้นะครับไปประกอบการตัดสินใจก่อนที่จะซื้อเจ้าตัวนี้ครับและเจ้าตัวนี้เนี่ยผมก็ได้สั่งซื้อมาจากทางเว็บไซต์ lazada ครับซึ่งทางร้านเนี่ยเขาก็มีขายหลายขนาดเลยนะครับมีตั้งแต่ขนาด 100 วัตต์ 200 วัตต์ แล้วก็ 300 วัตต์ครับแต่ว่าเจ้าตัวนี้นะครับจะเป็นขนาด 200 วัตต์ครับและตอนที่ผมซื้อมาเนี่ยก็มีราคาอยู่ที่ประมาณ 305 บาทครับซึ่งแต่ละขนาดนะครับราคาก็จะแตกต่างกันไปครับคราวนี้นะครับเรามาดูส่วนประกอบของตัวเครื่องกันบ้างครับก็จะเริ่มจากมือจับนะครับตรงนี้เนี่ยเขาจะทำจากไม้ครับก็จะเป็นพวกไม้เบญจพรรณทั่วไปนะครับส่วนตัวกระบอกตรงนี้เนี่ยจะทำจากสแตนเลสครับผมคิดว่าน่าจะเป็นสแตนเลสนะครับและทางด้านในเนี่ยก็จะเป็นตัวทำความร้อนครับจะมีแท่งเซรามิกอยู่ทางด้านในนะครับส่วนปลายเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นทองแดงครับเพราะว่าสีเนี่ยเป็นทองแดงเลยนะครับหรือไม่ก็เป็นโลหะชุบทองแดงอีกทีนึงครับและเจ้าหัวแร้งตัวนี้นะครับถ้าเกิดเทียบกับขนาดทั่วๆไปเนี่ยถือว่าใหญ่อยู่พอสมควรครับมีความยาวโดยรวมนะครับอยู่ที่ประมาณ 34 เซนติเมตรครับมือจับเนี่ยมีเส้นผ่าศูนย์กลางที่ 30 มิลลิเมตรครับกระบอกตรงนี้นะครับมีเส้นผ่าศูนย์กลางที่ 33 มิลลิเมตรครับและที่ส่วนปลายของเจ้าหัวแร้งตัวนี้นะครับก็จะมีเส้นผ่าศูนย์กลางที่ประมาณ 14 มิลลิเมตรครับและเขาก็จะทำส่วนปลายตรงนี้เนี่ยให้แบนๆนะครับเพื่อให้เหมาะกับงานเชื่อมในรูปแบบต่างๆนั่นเองครับและปลั๊กไฟที่เขาให้มานะครับก็จะเป็นปลั๊กในลักษณะแบบนี้ครับส่วนสายไฟเนี่ยจะมีความยาวที่ประมาณสัก1.20 เมตรเซนติเมตรครับสำหรับวิธีในการใช้งานเจ้าเครื่องนี้เนี่ยง่ายๆเลยครับเพียงแค่เพื่อนๆเสียบปลั๊กกับไฟบ้านนะครับรอสักพักหนึ่งครับให้เครื่องร้อนก็สามารถใช้งานได้เลยครับเดี๋ยวเราไปลองดูกันครับว่าเจ้าเครื่องนี้เนี่ยสามารถสร้างอุณหภูมิได้สักเท่าไหร่ครับ ผมก็ได้เสียบปลั๊กทิ้งไว้ประมาณ2นาทีแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาลองวัดอุณหภูมิกันดูครับว่าตอนนี้เนี่ยอุณหภูมิอยู่ที่เท่าไหร่ครับ ที่ผมวัดตอนนี้นะครับอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณสัก120ครับแต่ว่าอุณหภูมิเนี่ยยังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับเราก็จะทิ้งเอาไว้แบบนี้อีกสักพักหนึ่งนะครับ หลังจากที่ผ่านไปประมาณ5นาทีนะครับเดี๋ยวเรามาลองวัดอุณหภูมิดูกันอีกทีนึงครับตอนนี้นะครับที่ผมวัดอุณหภูมิได้เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ280ครับแต่ก็ยังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับผมก็จะวัดทิ้งเอาไว้แบบนี้เลยนะครับ และในตอนนี้นะครับดูเหมือนว่าอุณหภูมิจะคงที่อยู่ที่ประมาณสัก330ถึง331องศาครับไม่น่าจะเพิ่มขึ้นไปกว่านี้แล้วนะครับในส่วนของกระบอกที่สร้างความร้อนตรงนี้เนี่ยก็จะมีอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณสัก280องศาครับก็ถือว่าร้อนอยู่เหมือนกันนะครับเวลาที่เราใช้งานเนี่ยเราสามารถจับได้เฉพาะในส่วนที่เป็นไม้ตรงนี้เท่านั้นครับในส่วนที่เป็นโลหะทั้งหมดนะครับมีความร้อนสูงอยู่เหมือนกันครับเวลาที่เพื่อนๆใช้งานเจ้าอุปกรณ์ตัวนี้นะครับควรใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษด้วยครับและถ้าเกิดว่าเราจะใช้บัดกรีหรือว่าหัวแร้งตัวนี้เนี่ยเชื่อมต่อสายไฟเส้นเล็กๆได้หรือเปล่านะครับจริงๆแล้วเนี่ยก็สามารถเชื่อมต่อสายไฟเส้นเล็กๆแบบนี้ได้นะครับแต่ว่าเจ้าหัวแร้งตัวนี้เนี่ยมีความร้อนที่สูงมากๆเลยครับเดี๋ยวผมจะลองละลายตะกั่วตัวนี้ให้เพื่อนๆดูครับพอเรากดเข้าไปนะครับก็คือละลายหายไปเลยครับ และสายไฟของเราเนี่ยเส้นมันเล็กมากๆนะครับหากว่าเจอความร้อนสูงๆเนี่ยอาจจะทำให้สายไฟเสียหายได้เลยครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นการบัดกรีติดเอาไว้กับหัวน็อตแบบนี้เนี่ยสามารถใช้ได้ครับสมมตินะครับว่าผมจะทำการเชื่อมสายไฟตัวนี้ติดเอาไว้กับหัวน็อตแบบนี้ครับเราก็จะต้องใช้เจ้าหัวแร้งตัวนี้ครับเพราะว่าน็อตเนี่ยจะต้องใช้ความร้อนที่สูงมากๆเลยนะครับกว่าเราจะบัดกรีสายไฟติดเอาไว้กับน็อตได้ครับเดี๋ยวผมจะลองสาธิตให้เพื่อนๆดูนะครับ พอเย็นตัวแล้วนะครับสายไฟของเราเนี่ยก็จะติดอยู่กับหัวน็อตแบบนี้เลยครับสำหรับเจ้าหัวแร้งตัวนี้นะครับใช้เวลาในการบัดกรีไม่นานเลยครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นหัวแร้งทั่วๆไปนะครับอาจจะต้องใช้เวลาสักครู่หนึ่งเลยครับบางทีเนี่ยอาจจะเชื่อมไม่ติดด้วยนะครับ ในคราวนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะลองเชื่อมแผ่นสังกะสีให้เพื่อนๆได้ดูกันบ้างครับก็จะเป็นแผ่นสังกะสีที่เขาเก็บไว้ทำพวกรางน้ำฝนทั่วๆไปนะครับผมก็จะนำ2แผ่นนี้มาเชื่อมติดกันครับโดยใช้เป็นตะกั่วแท่งแบบนี้นะครับเพื่อนๆสามารถหาซื้อได้จากร้านขายวัสดุก่อสร้างทั่วไปครับในการเชื่อมบัดกรีแบบนี้นะครับเราจะต้องใช้น้ำยาประสานด้วยครับผมก็ได้ทำเตรียมเอาไว้แล้วนะครับในการเชื่อมบัดกรีเนี่ยเราจะต้องทาน้ำยาประสานให้ทั่วชิ้นงานก่อนครับแล้วค่อยทำการเชื่อมนะครับ ในการเชื่อมต่อในลักษณะแบบนี้เนี่ยก็ถือว่ายากอยู่พอสมควรเลยครับตอนแรกผมก็คิดว่าไม่น่ายากนะครับแต่เรามาลองดูกันครับว่าจะสามารถเชื่อมติดเอาไว้ได้หรือเปล่าครับ และสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองเชื่อมเป็นพลาสติก PVC ให้เพื่อนๆได้รับชมกันดูบ้างครับหลักๆเลยนะครับที่ผมซื้อเจ้าบัดกรีตัวนี้มาใช้งานเนี่ยก็เพื่อใช้ในงานเชื่อมพลาสติกแบบนี้นี่แหละครับก็จะเก็บเอาไว้ซ่อมพวกพลาสติกที่แตกหักเสียหายนะครับหรือว่าเป็นพวกชุดสีรถนั่นเองครับเดี๋ยวผมจะลองเชื่อมเป็นพลาสติก PVC ให้เพื่อนๆได้รับชมกันดูสักนิดหนึ่งนะครับ พอเราแต้มติดเอาไว้แล้วนะครับตอนนี้เนี่ยชิ้นงานของเรายังไม่ค่อยแข็งแรงครับเราจะต้องเดินด้วยลวดเชื่อมอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งลวดเชื่อมเนี่ยเขาจะมีขายสำเร็จรูปนะครับอันนี้จะเป็นลวดเชื่อม PVC ครับเส้นหนึ่งก็ประมาณ20 บาทครับหรือเพื่อนๆจะตัดจากเศษ PVC มาทำเป็นลวดเชื่อมก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะลองเชื่อมให้เพื่อนๆดูทั้ง2แบบเลยครับ สำหรับแนวเชื่อมที่ได้นะครับถ้าเป็นลวดเชื่อมที่เราซื้อมาเนี่ยก็จะเชื่อมได้ง่ายกว่าครับแล้วก็แนวเชื่อมออกมาสวยกว่าครับถ้าเป็นลวดเชื่อมที่เราทำเองเนี่ยก็จะได้ออกมาประมาณนี้นะครับ ส่วนความแข็งแรงนะครับก็ถือว่าสามารถใช้ได้ครับก็เชื่อมติดได้แข็งแรงดีนะครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการความแข็งแรงมากกว่านี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถเชื่อมทางด้านหลังตรงนี้เพิ่มอีกแนวหนึ่งก็ได้ครับและสำหรับปัญหาที่ผมเจอในการเชื่อมแบบนี้นะครับก็คือว่าหัวเชื่อมตรงนี้เนี่ยมีขนาดที่ใหญ่เกินไปครับเพื่อนๆลองดูจากแผลที่เราเชื่อมนะครับก็คือจะมีแผลที่ใหญ่มากๆจนน่าเกลียดเลยครับผมก็เลยคิดว่าจะต้องเจียตรงปลายนี้ให้เล็กลงครับหรือไม่ก็ DIY หัวตรงนี้ขึ้นมาใหม่เลยนะครับให้เหมาะกับงานเชื่อมแบบนี้ครับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจเนี่ยก็กดปุ่มติดตามเอาไว้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทำเป็นคลิปวิดีโอออกมาให้รับชมกันอีกทีนึงครับ และเรามาสรุปกันในช่วงของท้ายคลิปวิดีโอกันอีกทีนึงครับสำหรับเจ้าหัวแร้งหรือว่าบัดกรีตรงนี้นะครับก็อาจจะดูเป็นเหมือนเครื่องมือเฉพาะทางสักนิดนึงครับแต่เชื่อผมเถอะครับถ้าเกิดว่าเรามีเนี่ยเราสามารถใช้ประโยชน์จากเจ้าตัวนี้ได้แน่นอนครับและเจ้าตัวนี้เนี่ยที่ผมไม่มีจำหน่ายนะครับในคลิปวิดีโอนี้เป็นการรีวิวเท่านั้นครับหากเพื่อนๆท่านใดที่สนใจนะครับสามารถเข้าไปสั่งซื้อผ่านทางเว็บไซต์ lazada ได้เลยครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ร้านค้าที่ผมสั่งซื้อเอาไว้ให้ที่คำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับและถ้าเพื่อนๆท่านใดที่อยากจะได้ราคาที่ถูกกว่าที่ผมซื้อมาเนี่ยก็ให้เพื่อนๆเข้าไปเลือกซื้อในวันที่ 6 เดือน 6 นี้ครับเพราะว่าทางเว็บไซต์ lazada เนี่ยเขาจะมีโปรโมชั่น 6.6 ครับเป็นโปรโมชั่นพิเศษนะครับลดราคาของกระหน่ำเลยครับไม่ว่าจะเป็นคูปองส่วนลดนะครับคูปองส่งฟรีให้เพื่อนๆได้เลือกใช้เลือกซื้อกันมากมายเลยครับถ้าเพื่อนๆท่านใดที่ไม่อยากพลาดของดีและราคาถูกเนี่ยก็อย่าลืมนะครับวันที่ 6 เดือน 6 นี้ครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับขอเพื่อนๆทุกท่านมีความสุขกับงาน DIY ครับสวัสดีครับ